มาชมการแข่งขันกันต่อครับเข้าสู่สนามที่ 11 นะครับ ประเทศอังกฤษ เรามาดูคะแนนสะสมครับของ Fabio Quartararo ของเรานะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับ ผู้นำเป็นอันดับที่ 1 ครับก็คือฟรานซิสโกบัญญายามาตินอันดับที่ 2 นะครับ และเราก็ตามอันดับที่ 1 อยู่ถึง 35 คะแนนนะครับ อันดับที่ 4 มาวิกบิยาเรสตามอยู่ 40 คะแนน เราไปที่สนามเลยนะครับ ไปเลยครับสนามที่ 11 ประเทศอังกฤษ เราจะไม่ warm ไม่อะไรทั้งสิ้นครับ เราจะเข้าสู่การแข่งขันเลยครับ ไม่ qualify ด้วย บรรยากาศตอนนี้นะ
One of the longest and most challenging in the entire championship.
ครับ ปลอดโปร่ง นะครับนี่ไม่มีฝนไม่มีอะไรครับ grid start ออกตามนี้เลยครับบัสเตียนินี่ที่
Of the race.
1 บัญญาย่า
The weather is clear and temperatures are far from extreme.
ออกอันดับที่ 2 ครับ
However, pole position, the Beast will have to work hard to keep the entire grid behind him if he wants to come out of this race triumphant.
มาครับ ธงแดง กำลังจะเดินออก ครับ แล้ว ก็ เตรียมตัวที่จะออกตัว Fabio Quartararo ของเรา มาครับ ไฟแดงดับครับ ออกตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เราตามอยู่ที่ 35 คะแนนครับ เราจะต้องดันอันดับขึ้นสูงกว่าฟรานเชสโกบัญญาให้ได้ครับ แล้วก็มาตินด้วยครับ อีกหนึ่งคน อุ้ย โอ้โห มากันเป็นกระจุกกระจุกเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ขอเข้าสู่ทางตรงก่อนนะครับ ผมจะขยับ แผนที่ ผิด อ้าว ลืมกดเลี้ยวนะครับ บานออกไปเลยครับ เดี๋ยวขวาครับ ไม่เป็นไรครับอ่ะ กลับสู่การแข่งขันครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 ครับสำหรับ Fabio Quartararo แซงซาโก้ขึ้นไปครับ มาดูกลุ่มผู้นำบ้างครับ ผู้นำบัสตินินี่อยู่อันดับที่ 1 ครับตอนนี้ฟรานซิสโกบาญาย่าอยู่อันดับที่ 2 มาร์คมาเกตอยู่อันดับที่ 3 นั่นเอง นะครับ ส่วนเรานะครับ Fabio Quartararo ก็ยังอยู่กลุ่มหลังอยู่ แจ็คมิลเลอร์อยู่ด้านหน้าครับ ปื๊ดแล้วก็พับขวาต่อเอ้ยไปแปะตูดนิดนึงครับทำให้เสียจังหวะ ไปครับ บังมิดเหรอสอดในเข้ามาครับได้ไปแล้วครับ1คันอเล็กซิสเอสปาเกโร อยู่ด้านหน้าของเราครับเป็นอันดับที่ 13 ส่วนเราอยู่อันดับที่ 14 แล้วก็สอดแทรกเข้าไปครับตรงทางตรงครับนี่ได้ไปอีกหนึ่งอันดับนะครับ และอเล็กลินนะครับ teammate ของเราอยู่ด้านหน้าเราจะแซงอเล็กลินขึ้นไปได้หรือเปล่า กระแทกครับกระแทกตูดครับกระแทกตูด แซงอเล็กลินจากด้านนอก เฮ้ย10 อันดับนี่ไม่ยากครับไม่ยากนะครับ เราจะต้องขึ้นไปอยู่หน้าบัญญาให้ได้นะครับเพื่อจะลดหลั่นความห่างคะแนนของ การชิงแชมป์โลกนะครับตอนนี้ก็สนามที่11ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้ว มาโก้เบนสกี้อยู่ด้านหน้าครับ แล้วก็อเล็กซ์มาเกสอยู่อันดับที่8ได้มาแล้วครับอีก1อันดับนะครับ ได้ไหมจะโดนกลับหรือเปล่าโอ้โหเราออกนอกเกินครับ เสียจังหวะหรือเปล่า โอ้ยอันนี้พับลึกไม่พอครับ เข้าในเกินไปครับ นี่รอบที่2แล้วนะ ไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ได้ทางตรงมา มาโกเบสกี้ก็ไม่ยอมครับ อ้าวมีคนบานครับดิจิ เอ้ย จะแทรกอเล็กซ์มาเกสครับแต่แทรกไม่ได้ครับ จิกตูดเข้าไปก่อนครับ เอาละครับ แซงขึ้นได้แล้วครับ ไปครับ ดูดเข้ามาครับมาวิกบิยาเลสอยู่อันดับที่6ครับ ส่วนเราอยู่อันดับที่7ครับตอนนี้ เอ้ยพับ ได้ไหม โอบนอกโอ้บิยาเลส ได้บิยาเลสมาครับ ส่วนแบดบินเดอร์แทรกเข้าไป แล้วก็มาตินอยู่ด้านหน้าครับมาตินอยู่ด้านหน้า เอาละครับมีลุ้นนะครับ มีลุ้นนะครับจากอันดับสุดท้ายเราขึ้นมาขนาดนี้โอ้โหแต่อันดับ1อันดับ2นี่ไกลมากครับเพื่อนๆมันยากกับบาสเซนินี่รถเขาแรงดีจริงๆแล้วก็แซงมาตินขึ้นมาได้แล้ว แต่ตอนนี้มาตินนำเราอยู่5คะแนนนะครับ เราต้องแซงให้ได้ มากกว่าอีก1อันดับนะครับคะแนนเราถึงจะขยับแซงมาตินขึ้นไปได้ แล้วเราก็แซงมาเกตขึ้นมาได้ครับ กำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายครับเป้าหมายของเรานะครับ ไกลเหลือเกินครับ 1.6 วิ เหลืออีก1รอบสนามครับ ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแล้วรถดูคตินี่แรงด้วยนะครับ GP 24 เฮ้ยเอาว่ะมีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะบาตินินี่บานบัญญาย่า บัญญาย่าก็บานบัญญาย่าเสียจังหวะครับ บัญญาย่ายกล้อบัญญาย่ายกล้อ สอดบัญญาย่าเข้าไปได้ไหม เอาแล้วครับ เอาแล้วครับบัญญาย่าเสียจังหวะครับ โอ้ยรถดูคติโดนทางตรงอะเป็นไปได้ไงอะครับ เป้าหมายถัดไปเป็นบัสซินินี่เราจะเอา25แต้มครับจะได้หรือเปล่า25แต้ม เอาละครับ ตามตูดแค่ไม่กี่วินาทีแซงบัสเซนินี่แซงได้หรือเปล่า แซงบัสเซนินี่ขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้ Fabio Quartararo นะครับขึ้นนำเป็นอันดับที่1เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นครับบานครับบานนะครับ นี่เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาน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  เอาละครับเหลือกี่โค้งครับเนี่ย ไม่มีปัญหาครับตอนนี้ แกประยะห่าง ขึ้นมาที่ 0.6 ครับ 0.7 แล้วครับตอนนี้ แต่เราอย่าพลาดหลุดโค้งก็พอครับ บานออกไปครับ เหลืออีกไม่กี่โค้งแล้วครับ อีก2โค้งสุดท้ายครับ แล้วก็เข้าสู่โค้งสุดท้าย เอาละครับ โอ้โห เข้าที่1เป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
This long race weekend also comes to a close with the end of the MotoGP race. All we can do is to
มาดูครับคะแนนของเรานะครับ ก็ตามอยู่26คะแนนนะครับจากแกประยะห่างเมื่อสักครู่นี้35คะแนนนะครับตอนนี้เหลือแค่26แล้วครับ แล้วก็ได้อันดับที่1ด้วยครับ ฟา ตาราโดนี่ขึ้นอันดับที่1ครับ สุดยอดไปเลยครับไม่ได้ที่1มานานมาก นี่ชูถ้วยกันหน่อยครับ โอ้คะแนนสะสมก็ขยับขึ้นมานะครับเหลืออีกเพียง26แต้มนะครับจะแซงเป็นที่1ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับสนามที่12ครับ